สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญยรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนคร ขอนำเสนอเรื่องราวต่อจากเมื่อ ตอนก่อนๆนะคะว่าผู้จัดได้ นำเอาชีวประวัติของท่านศาสตราจารย์ยอร์ชเซเด นะคะ จากบทความที่เขียนโดยคุณแบรนาร์ด คลอส ผู้เขียนนะคะแล้วก็ผู้แปลก็คือท่านอาจารย์ทิศนาวีระเกียรติสุนทร ซึ่งเป็นบทความที่พูดถึงชีวิตที่ไม่เปิดเผย ของผู้ค้นพบอาณาจักรที่ถูกลืมเลือนอันนี้เป็นชื่อของบทความนะคะจากหนังสือศิลปวัฒนธรรม ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและพวกเราก็ได้ยินชื่อของท่านอาจารย์ยอสเซเดเนี่ยมานานแล้วนะคะทั้งใน วงการโบราณคดีทั้งใน วงการของนักประวัติศาสตร์ของผู้ที่อ่าน ประวัติศาสตร์ของไทยแล้วก็ตำรา ประวัติศาสตร์ของไทยตั้งแต่อดีตมานะคะ หลายท่านก็จะคุ้นชินกับชื่อนี้เป็นอย่างดี มีท่านผู้ฟังหลายท่านก็ได้แชร์ความคิดนะคะแล้วก็ได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ทางรายการ เลียบพระนครผู้จัดก็รู้สึกมีความ ยินดีแล้วก็ปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ทุกท่านรับฟังแล้วก็ มีเขาเรียกว่าการสะท้อนกลับนะคะความคิดเห็นแชร์ความคิดเห็นมาทำให้ผู้จัดเองก็มีกำลังใจในการที่จะหาบทความหรือเรื่องราวดีๆมาบอกเล่าให้ ทุกท่านได้ รับฟังกันนะคะ ตอนก่อนนั้นเนี่ยผู้จัดจบ เอาไว้เมื่อ ท่านอาจารย์ยอสเซเดเนี่ยได้ไปทำงานอยู่ในแถบอินโดจีนนะคะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามแล้วก็สลับมาค้นคว้าหาความรู้มีการเข้าไปศึกษาค้นคว้า และค้นพบนะคะ แหล่งโบราณคดีที่สำคัญของประเทศกัมพูชาก็คือตัวนครวัดนครธม แล้วก็ได้พบรักนะคะกับ นางยับนะคะซึ่งเป็นตระกูลเสนาบดี นะคะในประเทศกัมพูชาในขณะนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่มี สถานะ นะคะอยู่ในสถานะที่เป็นผู้ลากมากดีแล้วก็เป็นผู้ที่มีชาติตระกูล ในกัมพูชาเวลานั้นเมื่อได้รู้จักกันแล้วก็แต่งงานกัน แล้วทำให้มาดามเซเดผู้นี้เนี่ย เข้ามาเป็นสมาชิก ของชนชั้นสูงเดิมจริงๆก็เป็นสมาชิกของ ชนชั้นสูงในระดับขุนนางของ กัมพูชาอยู่แล้วนะคะและตัวนางยับเองเนี่ยก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีกับบรรดาข้าราชการแล้วก็ ขุนน้ำขุนนางต่างๆที่อยู่ในราชวงศ์ ทำให้ท่านอาจารย์ยอสเซเดนั้นได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาค้นคว้าแล้วก็ทำงานอยู่ใน กัมพูชาในช่วงเวลานั้นด้วย การ เดินทางกลับไปกลับมาระหว่าง ฮานอยนะคะในเวียดนาม แล้วก็กลับมาทำงาน ที่กัมพูชาเป็นครั้งคราวเป็นช่วงๆเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ยเพราะว่าท่านได้รับตำแหน่งเป็นสมาชิกของสำนักฝรั่งเศสซึ่งฝรั่งเศสก็เข้ามาตั้ง สำนักนี้เพื่อเป็นฐานข้อมูลรวบรวมฐานข้อมูลแล้วก็ศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ ของแถบ อินโดจีนก็คือ เอเชียอาคเนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในโซนนี้ การได้มีโอกาสได้พำนักอยู่ในกัมพูชา เป็นช่วงๆนะคะอยู่ในกรุงพนมเปญ แล้วก็ร่วมทำงานกับบรรดากลุ่มเสนาบดีซึ่งเป็นประธานกรรมการ มีบทบาทในการจัดทำ พจนานุกรมภาษาเขมร นะโดย ทางกัมพูชานั้นก็แต่งตั้งให้ท่านอาจารย์ยอสเซเดนั้นเป็นกรรมการ ในคณะทำงาน จัดทำ พจนานุกรมภาษาเขมรดังกล่าวนั้นด้วย ก็ทำให้ ยอดเนี่ยได้เข้าไปร่วมในการจัดตั้งโรงเรียนบาลีชั้นสูงณ กรุงพนมเปญนะคะเพื่อ สร้างแบบแผนในการศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งต่อมาในสถาบันดังกล่าวนี้ก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นเป็น พระราชบรรณาลัยและพุทธศาสนบัณฑิต ตามลำดับโรงเรียนหรือเราเรียกอย่างนึงว่าเป็นโรงเรียนบาลีชั้นสูงนั่นเองนะคะการได้มีโอกาสได้เข้าไปทำงาน จนกระทั่งเกิดช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งท่านโทษนะคะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ได้มีส่งผลกระทบต่อเอเชียของเรามากนักเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นเกิดในยุโรป แต่ก็ทำให้ท่านอาจารย์ถูกเรียกตัวให้ไปประจำการนะคะใน เป็นกองกำลังเขาเรียกกองกำลังสำรองนะคะในกลุ่มทหารแต่ส่วนพี่น้องของท่านนั้นก็ถูกเรียกตัวเข้าไปประจำการทางด้าน ทหารทางด้านการรบ ในช่วง ดังกล่าวนี้เนี่ยทำหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ยุติลงเนี่ย ทำให้ท่านอาจารย์ก็ได้มีโอกาสเข้ามารับราชการในสยาม ครอบครัวเซเดเข้ามาพำนักอยู่ในกรุงเทพในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2460 นะคะ 2460 โดยมาเช่าบ้านขนาดใหญ่ พร้อมด้วยเครื่องเรือนตกแต่งภายใน ซึ่งเป็นของเจ้านายสยามพระองค์หนึ่ง ตั้งอยู่ใกล้ๆกับ สถานกงสุลฝรั่งเศสประจำสยามในเวลานั้นนะคะ ซึ่ง ท่านอาจารย์ยอดก็ได้ทำงาน ในหอพระสมุดวชิรญาณ การครั้งนั้นเนี่ยช่วงเวลานั้นเนี่ย ทำให้ท่านอาจารย์ยอดเสรีได้ มีโอกาสได้เข้ามาร่วมทำงานกับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมงาน ที่ค่อนข้างเป็นมืออาชีพนะคะ บรรดาเจ้านายของสยามในเวลานั้นก็มีพระดำริที่จะให้ห้องสมุด แห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นกลางทางด้านการเมือง ไม่พูดง่ายๆว่ามีชนชาติฝรั่งเศสเข้ามาทำงาน มีทั้งชนชาติหลายๆชนชาติเข้ามาร่วมทำงานกับสยามในเวลานั้นเนี่ยสยามเองก็อยากเป็นกลางทางด้านการเมืองไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด นั้น ถือว่าความเป็นนักวิชาการ ถึงแม้ว่า นักวิชาการชาวฝรั่งเศสเนี่ย ก็อาจจะ ในทางการเมืองนะคะก็อาจจะมีความขัดแย้งกันกับชนชาติอื่นๆ แต่ก็เมื่อเข้ามาทำงานในกลุ่มของนักวิชาการเนี่ยเหล่านี้เนี่ยบรรยากาศของการทำงานมันก็ ถือว่าเป็นการสัมพันธ์ที่ดีนะมีสัมพันธภาพที่ดี มีความเป็นมิตรนะคะแล้วก็มีการชื่นชม ซึ่งกันและกัน การทำงานของท่านอาจารย์ยอสเซเดเนี่ยทำให้การมาพำนักในกรุงเทพในช่วงแรกๆเนี่ยตัวยอสเซเดเองอาจจะไม่ค่อย พึงพอใจ หรือชื่นชอบกรุงเทพในเวลานั้นมากนักสยามมากนักเพราะว่า ความแปรปรวนของอากาศนะคะต่างจากที่กัมพูชา ก็อาจจะเป็นเพราะว่า เขามีความผูกพันกับกัมพูชามากกว่ามีภรรยาเป็นชาวกัมพูชาด้วยแล้วก็ มีความซาบซึ้งประทับใจในศิลปะ ของเขมรด้วยเขาก็อาจจะแรกๆที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายนะคะหรือพึงพอใจกับ บรรยากาศใน กรุงเทพในเมืองในสยามมากนัก ต่อมาเมื่ออยู่ไปก็เริ่มปรับตัวได้นะคะแล้วก็กรมสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเองท่านก็พยายามที่จะ จัดหาหรืออำนวยความสะดวกให้กับอาจารย์ยอสเซเด เพื่อที่จะได้ให้มาทำงานร่วมกัน หลังๆมาเนี่ยพอได้รับการดูแลนะคะจากท่านเสด็จในกรมหลวงดำรงราชานุภาพเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยท่านดำรงพระยศเป็นแค่ กรมพระยาดำรงนะคะท่านก็มีความพึงพอใจในชีวิตในสยาม มากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้มาพำนักอาศัยในบ้านที่สะดวกสบายนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 478 ถนนสระปทุม หรือที่เราเรียกในปัจจุบันว่าถนนพระรามที่1ถนนพระราม1ในปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งไอความรู้สึกเชิง รบในช่วงแรกๆที่เข้ามาในสยามเนี่ยก็ถูก เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ที่บอกว่าไม่ชอบความ สภาพอากาศที่ไม่ค่อยแน่นอนอากาศสภาพอากาศ ต่างจากในกัมพูชา แต่ว่า เมื่อยอสเซเดมาศึกษาค้นคว้า ประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยเห็นถึงความรุ่มรวยทางวัฒนธรรม และโบราณคดีของสยาม แล้วก็ทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเขา หลงไหลนะคะแล้วก็ ชื่นชมชื่นชอบใน วัฒนธรรมและโบราณคดีประวัติศาสตร์ของสยาม และพยายามที่จะสร้างประโยชน์อย่างมหาศาล ตัวท่านเองก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามาสร้างประโยชน์ให้เรา อย่างด้านเดียว ประโยชน์ที่ทางตัว ยอสเซเดได้รับก็คือ เขาก็ได้รับความรู้มากขึ้น แล้วก็เป็นการเปิดโลกทัศน์เปิดพรมแดนการศึกษา ให้มันกว้างขวางขึ้น มันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยง ภาพรวมของคาบสมุทรอินโดจีนได้มากขึ้น อย่างที่ผู้จัดพูดเสมอว่า วัฒนธรรมต่างๆในเอเชียนั้นมัน ในเฉพาะในบ้านเราเนี่ยบ้านไทยเรานั้นเป็นเบ้าหลอม ทางวัฒนธรรม นะคะรับเอา วัฒนธรรม จีนจากทางตอนเหนือลงมาแล้วก็อินเดียจากคาบสมุทรอินเดียเข้ามา แล้วก็มาหล่อหลอมรวมกันเป็น ร่วมกับวัฒนธรรมท้องถิ่นของเราที่เรามีอยู่แล้ว นะคะในอาณาจักรทวารวดีของเรา หล่อหลอมให้เป็น ลักษณะเฉพาะของ สยาม ชีวิตของ ท่านก็เลยทำให้ท่านเกิดความกระตือรือร้นในการที่จะทำงาน นะคะใน สยาม แล้วก็ใช้ชีวิต ทำงานร่วมกับท่านเสด็จในกรมนะคะพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ย บางครั้งเนี่ย ยอสเซเดก็ เดินทางกลับไปฝรั่งเศสบ้างนะคะโดยเป็นช่วงๆโดยการใช้สิทธิ์ที่จะพักผ่อน กลับไปพักผ่อนที่ฝรั่งเศสตามกฎหมายของการทำงานของฝรั่งเศสนะคะ นั้นแล้วก็ท่านก็เดินทางกลับไปกลับมา ไปพักผ่อนในฝรั่งเศสเนี่ย ท่านก็ได้ไป พบปะญาติมิตรนะคะ ในกลุ่มพี่น้องซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพำนักอยู่ในฝรั่งเศสอยู่แล้วแล้วก็ได้ ทำให้ท่านเนี่ย ได้สามารถที่จะส่งบุตรชายให้ไปศึกษา กลับไปเรียนพูดง่ายๆนะคะกลับไปเรียนที่ฝรั่งเศส แล้วก็ใช้ช่วงเวลาพักผ่อนอยู่ที่ฝรั่งเศสเป็นช่วงๆ เมื่อเดินทางกลับมากรุงเทพเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นการกลับมาแล้วก็เดินทางทั่ว กรุงเทพทั่ว ไทยประเทศไทยเลยนะคะ ลงภาคสนาม ออกภาคสนามอยู่เป็นประจำไม่ได้อยู่เป็น ประจำที่ใดที่หนึ่ง การออกภาคสนามก็เพื่อจะศึกษาแหล่งโบราณคดีที่มีอยู่จำนวนมากมายในสยามของเรา ตลอดเวลาที่เดินทางไปไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ ภาคตะวันตกชนภาคตะวันออกอะไรทั่วประเทศไทยเนี่ยท่านก็จะเดินทางไปพร้อมๆกับภรรยาคือพาภรรยาไปด้วยนะคะพานางยับ ผู้เป็นภรรยาเนี่ยไปด้วยแล้วนางยับก็จะ พร้อมกับการเดินทางท่านก็จะถือสมุดจดแล้วก็กระดาษที่จะคัดลอกจารึกต่างๆในการออกภาคสนาม เสด็จตามเสด็จนะคะกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยเดินทางไปพร้อมๆกับเจ้าพนักงานและข้าราชการอื่นๆแล้วก็บางครั้งท่านก็ เดินทางไปคนเดียวนะแอบเดินทางไปศึกษาค้นคว้าอยู่คนเดียว ในที่สุดเนี่ย ท่านก็ตั้งแผนกการตรวจค้นโบราณคดี ขึ้นนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆการตั้งหน่วยงานที่จะ เขาเรียกว่าเก็บรวบรวมโบราณวัตถุแล้วก็ ตรวจสอบ สืบค้นทางโบราณคดี ก็เสด็จใน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั้นก็มีพระดำริเห็นชอบ กับการที่อาจารย์ยอเซเดนำเสนอให้ตั้ง แผนกนี้ขึ้น ตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นก็เลยตัดสินใจจัดตั้งแผนกการตรวจค้นโบราณคดีขึ้น โดยก่อตั้งขึ้นในปี 2467 แล้วก็มีการเริ่มตีพิมพ์นะคะคู่มือด้านโบราณคดี ขึ้นเป็นเหมือนเป็นตำรับตำราในการที่จะศึกษาค้นคว้ารวมทั้งการ บทความที่เขียนถึงการขุดค้น แหล่งโบราณคดีต่างๆรวบรวมเป็นหนังสือตำรานะ การทำงานของแผนกโบราณคดีตรวจค้นทางโบราณคดีแผนกนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการเปิด โลกการสำรวจนะคะทางโบราณคดีขึ้นในสยามเป็นครั้งแรกๆสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเองก็เคยเสด็จ ไปกัมพูชาอยู่ เป็น เวลานานนะคะเคยเดินทางไป เยี่ยมชมก็เรียกว่าไปศึกษาค้นคว้าทางโบราณคดีที่กัมพูชาในปี 2467 เสด็จไปพร้อมกับพระธิดาของท่านก็คือหม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัย หม่อมเจ้าหญิงพิไลเลขา และก็หม่อมเจ้าหญิงพัฒนายุ ซึ่ง การเสด็จครั้งนั้นเนี่ยก็มีผู้ติดตามอีก10ท่าน10คนนะคะ ร่วมเดินทางไปกับยอสเซเดแล้วก็ครอบครัว เพื่อสำรวจทางด้านโบราณคดีที่ ประเทศกัมพูชา โดยก็เสด็จเบื้องต้นท่านก็เสด็จไปที่พระราชวังกรุงพนมเปญก่อนนะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมชมพระที่นั่งต่างๆแล้วก็ถึงเข้าไปชม เมืองโบราณ เมืองพระนครนะคะที่เรียกว่าเมืองพระนครที่นครวัดนครธม ในช่วงเวลาที่ท่านเสด็จไปครั้งนั้นเราจะเคยเห็นภาพถ่ายนะคะ ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพแล้วก็ พระธิดาของท่านเนี่ยที่ถ่ายที่ประเทศกัมพูชาในหลายๆภาพที่ น่าสนใจทีเดียวนะคะ การทำงานร่วมกัน เมื่อปีจนกระทั่งถึงปี 2468 69 สยามได้จัดตั้งราชบัณฑิตสภาขึ้น โดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั้นทรงดำรงตำแหน่ง สภา นายกสภาราชบัณฑิตสภาเป็น พระองค์แรก นะคะโดยให้ศาสตราจารย์ยอสเซเดนั้นดำรงตำแหน่งสภาเป็นเลขานุการฝ่ายการต่างประเทศ ทำงานร่วมกับท่าน ใน ราชบัณฑิตสภาแห่งนั้นนั้นการที่ ท่าน อาจารย์ยอดได้เข้ามามีโอกาสเรียนรู้นะคะ ทำงานแล้วก็ศึกษาได้มา บูรณะโบราณสถานอะไรต่างๆร่วมกับกรมพระยาดำรงนั้นก็ทำให้ มีความใกล้ชิดแล้วก็ซาบซึ้งประทับใจใน ศิลปะวัฒนธรรมโบราณคดีโบราณสถานต่างๆตัวท่านเองท่านก็ได้ทำการเขียนบทความแล้วก็ตีพิมพ์ ผลงานที่ท่านขุดค้นนะคะในจังหวัดต่างๆ ของสยาม รวมทั้งศึกษาด้านภาษาศาสตร์ ด้านภาษาสยามก็คือภาษาไทยเหล่านี้ด้วยนะคะ ผลงานท่านก็ถูกเผยแพร่ออกไปมากมายทีเดียวนั้นเราก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเราถึงเรียนประวัติศาสตร์ตามแนวทางหรือแนวคิด บทความตำราต่างๆของยอสเซเดเป็นอย่างมากในอดีตแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย ประวัติศาสตร์มันก็มีการสืบค้นแหล่งข้อมูลใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็มีเทคนิควิธีการสืบค้นสมัยใหม่เกิดขึ้นมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ หรือทางด้านธรณีวิทยา โดยเดี๋ยวนี้ยิ่งมีทางข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ทาง อินเทอร์เน็ตการสืบค้นต่างๆมันก็ กว้างขวางขึ้นนะคะแล้วก็เกิดข้อมูลใหม่ๆขึ้นมากมายดังนั้นท่านไม่ต้องแปลกใจนะคะว่า ทำไมในอดีตเราถึงพูดถึง ท่านบ่อยๆก็เพราะว่าท่านถือว่าท่านเป็นนักวิชาการรุ่นแรกๆนะคะ จึงทำให้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยประวัติศาสตร์ชาติไทยทีเดียว ชีวิตของท่านก็ดำเนินต่อไปนะคะยอเซเดเนี่ย ไม่ได้ค่อยได้อยู่กับครอบครัวเท่าไหร่นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ท่านก็มาใช้ชีวิตอยู่ใน เอเชีย นะแล้วก็เดินทางสลับกลับไปกลับมา กับประเทศฝรั่งเศสไปพักผ่อนนานเป็นเวลา10 เดือนบ้าง แล้วก็เดินทางกลับมาทำงาน ที่เอเชียของเราบ้างจนกระทั่งยิ่งเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ชีวิตมันก็ลำบากขึ้นช่วงสงครามโลกครั้งที่2นั้นท่านอาจารย์ยอสเซเดก็ได้ต้องอยู่ห่างจากครอบครัวของท่านที่ฝรั่งเศสเป็นเวลานานนะคะ ลูกๆของท่านเนี่ยแต่ละคนก็ บุตรสาวทั้งสองคนของยอสเซเดก็ ภายหลังก็ได้สมรส นะแต่งงานกับนายทหารเรือ คนหนึ่งก็อาศัยอยู่ที่เมืองไส้ง่อนนะคะอยู่ที่เวียดนามแล้วก็อีกคนหนึ่งก็อยู่ที่ ฝรั่งเศสนะคะบุตรสาว ของเซเด อยู่ที่ฮานอยนั้นก็มีสามีสืบเชื้อสาย อยู่ประจำแล้วก็ประจำการอยู่เป็นบุตรเขยที่เป็นทหารเรือทั้งสองคนเนี่ย ช่วงสงครามโลกก็ถูกกองทัพญี่ปุ่นควบเขาเรียกอะไรนะจับกุมนะไปคุมขัง นะก็ ทำให้ท่านก็ อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรให้กำลังใจครอบครัว อยู่แต่ตัวท่านเองนั้นอยู่ในสยามนะคะไม่ได้อยู่ที่เวียดนาม จนกระทั่งใช้ชีวิต ทำงานกลับไปกลับมาอยู่กับกรุงเทพแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยจนกระทั่งบั้นปลายของชีวิตนะท่านก็ได้มีโอกาสได้เดินทางกลับไปพำนักอยู่ในฝรั่งเศสแบบถาวร ครอบครัวขนาดใหญ่ ของ สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยนะคะ เซเดเนี่ยทั้งมาดามเซเดแล้วก็อาจารย์ยอสเซเดก็จะ เขาเรียกว่าเมื่อกลับไปอยู่ที่ฝรั่งเศสนั้นก็ ท่านก็ได้อยู่แวดล้อมไปด้วย บุตรธิดาแล้วก็หลานๆนะคะ ได้พำนักแล้วก็จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นนะคะ เรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวเป็นพิพิธภัณฑ์ของครอบครัวเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าท่านมีโอกาสเดินทางไป ฝรั่งเศสนะคะ อยากจะไปเยี่ยมชม เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของครอบครัว ของอาจารย์ยอสเซเดได้นะคะเขาก็ ภายหลังเนี่ยคุณ มาดามเซเดนางยับเนี่ยก็ ร่างกายทรุดโทรมแก่ชราแล้วก็ถึงแก่กรรมใน ช่วงปี 2512 นะด้วยวัย 67 ปี ก็นำพาความโศกเศร้ามาให้กับท่านอาจารย์ยอสเซเดเป็นอย่างมาก เพราะว่าจริงๆแล้ว ท่านก็มีความผูกพันกับภรรยาคนนี้ ผมว่าง่ายๆว่ารักมากนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนอย่างไร ออกภาคสนามตรงไหนก็ตามยอสเซเดนี่ก็ จะมีภรรยาติดสอยห้อยตามไปตลอด ด้วยชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะคะของท่านเนี่ย ด้วยความรู้นะคะโดย การยอมรับนี่เกิดจากองค์ความรู้ในตัวท่าน ซึ่งเป็นความรู้ที่ท่านเองก็เผยแพร่นะคะสอนลูกศิษย์เขียนตำราแต่ด้วยลักษณะอย่างหนึ่งที่ ตาม บทความที่ เขียนขึ้นมาเนี่ยเขายกตัวอย่างว่าทำไมท่านอาจารย์ยอสเซเดนด้วยบุคลิกส่วนตัวท่านเป็นคนที่มีความถ่อมตนนะคะ ถ่อมตนทางด้านวิชาการ ไม่เขาเรียกอะไรไม่โอ้อวด ดังนั้นการที่เราอาจจะอ่านเอกสารของท่านแล้วเราไม่ค่อยเห็นด้วย การสืบค้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลไปในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องแต่ณเวลานั้นนะคะณเวลานั้นเราต้องยอมรับว่า ท่านก็เป็นที่ยอมรับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชมระดับโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ถือว่าเป็นนักวิชาการทางด้าน ประวัติศาสตร์ ในข้อความตอนท้ายๆของบทความนั้นได้พูดถึง ก่อนที่ท่านจะกลับไป อาศัยพำนักอยู่ในฝรั่งเศสอย่างถาวรนะคะ ในบั้นปลายชีวิตเนี่ย เขาบอกว่าเส้นท่านเคยกล่าวไว้ว่า มีเส้นทางน้อยมากที่ข้าพเจ้าไม่เคยเดินทางไปมีท้องที่ไม่กี่แห่งที่ข้าพเจ้าไม่เคยไปเยี่ยมเยียน ข้าพเจ้าเดินทางไปในคาบสมุทรอินโดจีน หลายๆประเทศ ข้าพเจ้าเดินทางไปในสยาม จากเชียงใหม่ เหนือสุด ไปยังนครศรีธรรมราชทางตอนภาคใต้ จากกำแพงเพชร สุโขทัย ไปยังปราจีนบุรี ข้าพเจ้าเดินทางข้ามไปมาเลเซียด้วยรถไฟ แล้วก็เดินเรือเลียบฝั่งทะเลตะวันออก ไปเยี่ยมเยียนหมู่เกาะชวา ดังนั้นข้าพเจ้าได้รู้จักประเทศที่ มีเรื่องราวที่มีข้อศึกษาน่าสนใจ น่าค้นคว้าจากประสบการณ์ส่วนตัว ของข้าพเจ้า คุณงามความดีที่สำคัญของข้าพเจ้าคือการที่ข้าพเจ้าพยายามเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน และได้ดึงเอาความรู้ในปัจจุบันมาเป็นส่วนหนึ่งของการตีความในอดีต อันนี้เป็น บทความช่วงท้ายของ บทความ ที่ถูกเขียนขึ้นโดยนักเขียนที่ เป็นชาวฝรั่งเศสเบอร์นาร์ดคลอสนะคะแล้วก็ได้ถูกแปลมาโดยอาจารย์ทิศนาวีระเกียรติสุนทรก็ขอบคุณบทความจากหนังสือศิลปวัฒนธรรมวันนี้เรื่องราวของท่านอาจารย์ยอร์ช เซเดก็จบลงแล้วนะคะติดตามรายการเลียบพระนครได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญยรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ